สวัสดีครับวันนี้จะมาคุยเรื่องบัตรสมาชิกสามัญกับใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่า นักศึกษาเมื่อจบปริญญาตรีหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตแล้วเนี่ย การที่จะ ไปประกอบวิชาชีพพยาบาลเนี่ยจะต้องไปสมัครเป็นสมาชิกสามัญของสภาการพยาบาลก่อน เมื่อสมัครเป็นสมาชิกสามัญแล้ว ถ้าไปสอบผ่าน8วิชา นะครับก็ จะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูว่า เวลาเราไปอยู่ในสถานะเป็นสมาชิกสามัญกับอยู่ในฐานะเป็นพยาบาลวิชาชีพมันมีเอกสารอะไรที่ เป็นเรื่องของ เอกสารประจำตัวบ้างนะครับ มันก็จะมีอยู่2ประเภท ถ้าเป็นสมาชิกสามัญก็จะมีบัตรสมาชิกสามัญนะครับ เมื่อเป็นพยาบาลวิชาชีพนอกจากมีบัตรสมาชิกสามัญแล้วก็ยังมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอีก1ใบ นะครับเพราะฉะนั้น ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องความแตกต่างของบัตรสมาชิกสามัญกับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ ในข้อแรกของคุณสมบัตินะครับว่า คนที่จะมี บัตรสมาชิกสามัญได้เนี่ยก็คือจะต้องมีคุณสมบัติ5ข้อตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ นะครับมาตรา 11 วงเล็บ 1 ตั้งแต่ข้อกอไก่ถึงจอจานก็คืออายุ 18 ปีบริบูรณ์ ข้อขอก็คือว่าจบปริญญาตรีจาก หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตที่สภาการพยาบาลรับรอง ข้อคอควายก็คือไม่เป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียซึ่งคณะกรรมการเห็นว่านำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ ข้ององูก็คือต้องไม่เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกในคดีที่คณะกรรมการเห็นว่านำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ ข้อจอจานก็คือต้องไม่เป็นโรคติดต่อโรคจิตฟั่นเฟือนหรือเป็นโรคติดต่อตามข้อบังคับนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือจะต้องมีคุณสมบัติ5ข้อ นะครับเมื่อมีคุณสมบัติครบ5ข้ออย่างนี้เราก็ไปสมัครเป็นสมาชิกสามัญเขาก็จะให้บัตรสมาชิกสามัญมานะครับ สำหรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนั้นก็คือว่าเมื่อเราเป็นสมาชิกสามัญแล้วเนี่ยนะครับ มีคุณสมบัติอยู่5ข้อแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องไปสอบ8วิชาที่สภาการพยาบาลก็จัดสอบนะครับ ถ้าสอบผ่าน8วิชานี้ ก็จะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพราะฉะนั้น ก็จะมีคุณสมบัติ6ข้อ6ข้อก็คือว่ามี5ข้อของสมาชิกสามัญและเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คือว่าสอบผ่าน8วิชา นะครับก็จะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพโอเคนะครับ ในข้อที่2บัตรสมาชิกสามัญเนี่ยออกให้กับสมาชิกสามัญนะครับ ส่วนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนั้นก็ออกให้กับพยาบาลวิชาชีพทีนี้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเนี่ยออกให้พยาบาลวิชาชีพแต่ในขณะเดียวกันพยาบาลวิชาชีพก็ยังเป็นสมาชิกสามัญอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพยาบาลวิชาชีพเนี่ยเราก็จะมี ทั้งบัตรสมาชิกสามัญและก็มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ ในข้อ 3 การต่ออายุบัตรสมาชิกสามัญเนี่ยก็มีอายุ 5 ปีเหมือนกันนะครับ ก็พอครบ 5 ปีก็ไปต่อไม่มีเงื่อนไขอะไรครับก็คือพอครบ 5 ปีก็ไปต่อต่อต่อ แต่เมื่อครบ 60 ปีเขาก็จะให้บัตรตลอดชีพละก็คือหลังจากนั้นถึงอายุ 65 ก็ไม่ต้องไปต่อละเพราะว่าพอครบ 60 ปีเราก็จะได้บัตรสมาชิกสามัญตลอดชีพไปเลยนะครับ ส่วนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับต้องต่อทุก 5 ปีแม้นเกษียณอายุราชการไปแล้วคือแม้นว่าครบ 60 ปีไปแล้ว 65 ถ้ายังประสงค์ที่จะประกอบวิชาชีพพยาบาลอยู่ก็ต้องไปต่อนะครับต่อทุก 5 ปีนะครับ 65 70 นะครับ 75 แล้วแต่จนไม่สามารถประกอบวิชาชีพพยาบาลได้ว่างั้นเถอะนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ ข้อ 4 กฎหมายที่ให้อำนาจนะครับ บัตรสมาชิกสามัญเนี่ย มาจากข้อบังคับว่าด้วยบัตรสมาชิกสามัญซึ่งออกโดย คณะกรรมการสภาการพยาบาล นะครับหมายความว่าคณะกรรมการสภาการพยาบาลเนี่ย เขาอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติวิชาชีพมาตรา 22 ซึ่งในมาตรา 22 เนี่ยให้คณะกรรมการเนี่ยออกข้อบังคับอะไรก็ได้ นะครับซึ่งคณะกรรมการเขาก็ไปออกข้อบังคับว่าด้วยบัตรสมาชิกสามัญ เพราะฉะนั้นบัตรสมาชิกสามัญเนี่ย มันปรากฏอยู่ในข้อบังคับไม่ได้ปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติวิชาชีพนะครับแต่ว่าข้อบังคับก็เป็นกฎหมายลูกของพระราชบัญญัติวิชาชีพ ส่วนพระราชบัญญัติ ส่วนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพยาบาลเนี่ยอันนี้ ระบุไว้ชัดเลยอยู่ในพระราชบัญญัติวิชาชีพนะครับก็คือมีอายุ 5 ปีนะอยู่ในมาตรา 31 นะครับเพราะฉะนั้น พระราชบัญญัติวิชาชีพเนี่ย กำหนดเลยเรื่องใบอนุญาตนะครับ ส่วนบัตรสมาชิกมันอยู่ในข้อบังคับนะครับ ข้อ 5 ถ้าเกิดว่ามีการขาดต่อบัตรสมาชิกสามัญหรือขาดต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมีผลอะไรไหมครับ การขาดต่อบัตรสมาชิกสามัญเช่นพอครบ 5 ปีแล้วเราไม่ได้ไปต่อบัตรสมาชิกสามัญถามว่าสิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญหรือไม่ไม่ครับ เพราะมันบัญญัติอยู่ในข้อบังคับมันไม่ได้กฎหมาย นะครับมันไม่ได้เป็นกฎหมาย แบบที่เป็น บังคับนะครับแบบพระราชบัญญัติ เพราะฉะนั้น สมมุติว่าเราไม่ได้ไปต่อบัตรสมาชิกสามัญ2 เดือน พอเราไปต่อเขาก็ต่อให้ใหม่นะครับก็ลงวันที่ที่เราไปต่อแหละแล้วก็ต่อไปอีก5 ปี นะครับเพราะฉะนั้นในทางกฎหมายเนี่ยต่อให้ไม่ได้ต่อบัตรสมาชิกสามัญก็ไม่ได้ทำให้สิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญ เพราะว่าพระราชบัญญัติวิชาชีพไม่ได้พูดถึงเรื่องการสิ้นสุดเพราะว่าไม่ต่อบัตรสมาชิกสามัญ เนื่องจากว่า พระราชบัญญัติวิชาชีพไม่มีเรื่องของบัตรสมาชิกสามัญนะครับ ทีนี้ แล้วถ้าเกิดว่าพยาบาลไม่ต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพภายใน 5 ปีนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะประกอบวิชาชีพได้ เพราะว่าเมื่อคุณขาดต่อใบอนุญาตก็เท่ากับว่าคุณก็ไม่สามารถประกอบวิชาชีพได้ เพราะว่าไม่มีใบอนุญาตนะครับ ถ้าไปประกอบวิชาชีพอาจจะมีความผิดตามกฎหมายพระราชบัญญัติวิชาชีพได้นะครับ ข้อ6นะครับ การต่อบัตรสมาชิกสามัญเนี่ยเงื่อนไขของการต่อก็คือว่า ถ้ายังมีคุณสมบัติครบอยู่ 5 ข้อตามมาตรา 11 วงเล็บ 1 กไข่ถึงจอจานก็ยังต่อได้ นะครับ แต่ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ต่อไม่ได้ เช่นกลายเป็นโรคติดต่อ อันตราย อย่างเช่นเป็นโควิด -19 แล้วอยู่ในระยะอันตรายอย่างเงี้ยไปต่ออย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะโรคติดต่ออันตรายนะครับ แต่ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ การจะต่อนี่มีเงื่อนไขครับ คือต้องเก็บคะแนนหรือเก็บหน่วยให้ครบ 50 หน่วย ภายในระยะเวลา 5 ปี นะครับ ถ้าครบ 50 หน่วยแล้วก็ ไปต่อได้เลย ก่อนที่จะครบ 180 วันนี้ก็ไปต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเก็บไม่ครบก็ต้องไปสอบนะครับ ก็ต้องไปสอบก็จะมีรายละเอียดอีกนะครับ ว่าต้องสอบ ถ้าเกิดว่าขาดต่อยังไม่เกิน 1 ปี ก็สอบวิชาเดียวคือกฎหมายและจริยธรรม แต่ถ้าขาดต่อเกิน 1 ปี นะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าขาดต่อ หมายความว่าเก็บได้ครบ 50 หน่วย แต่ขาดต่อไปแล้วยังไม่ถึง 1 ปี อย่างเงี้ยสอบวิชาเดียวคือกฎหมายและจริยธรรม แต่ถ้าครบไป 50 หน่วย แต่ลืมต่อแล้วก็เกิน 1 ปีไปแล้ว อันนี้ต้องสอบ 8 วิชา แต่ถ้าครบเก็บไม่ครบ 50 หน่วยภายใน 5 ปี อันนี้ถ้าจะต่อก็คือต้องสอบใหม่ทั้ง 8 วิชาเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ 7 ครับ หากสิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญต้องส่งคืนบัตรไหม ไม่ต้องครับ ไม่ต้องส่งคืน แต่ถ้าสิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญตามพระราชบัญญัติวิชาชีพระบุเลยครับว่าต้องส่งคืนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต่อเลขาธิการสภาการพยาบาล หากฝ่าฝืนมีความผิดนะครับ โทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญบัตรสมาชิกสามัญไม่ต้องส่งคืน แต่ถ้าในขณะนั้นเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ ต้องส่งใบอนุญาตคืน ต่อเลขาธิการนะครับ หากฝ่าฝืนก็ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ต้องส่งภายใน 15 วันนะครับ ส่งคืนภายใน 15 วัน ข้อ 8 ครับ พอดีมันมีเรื่องของข้อบังคับ ว่าด้วยการสืบสวนสอบสวนจริยธรรมทางการพยาบาลนะครับ ระบุว่า ในกรณีที่พยาบาลคนนั้นถูกพักใช้หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ย นะครับ ในข้อบังคับฉบับนี้ซึ่งออกเมื่อเดือนธันวาปี 2561 เนี่ยบอกว่าต้องส่งคืนต่อเลขาธิการ นะครับ แต่มันเป็นการระบุไว้ในข้อบังคับ ซึ่งถ้าไม่ส่งคืน มันไม่ได้มีโทษปรับ เพราะมันไม่ได้อยู่ในพระราชบัญญัติเข้าใจไหมครับ มันอยู่ใน ข้อบังคับของสภาการพยาบาล เหมือนกับที่ การมีบัตรสมาชิกสามัญเนี่ยมันไปอยู่ในข้อบังคับว่าด้วยบัตรสมาชิกสามัญ อันนี้ก็เหมือนกัน ข้อ 7 กับข้อ 8 มันต่างกันตรงที่ว่าถ้าถูกพักใช้หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ย ข้อบังคับมันบอกให้ต้องส่งคืน แต่ถ้าไม่ส่งคืนถามว่ามีโทษอะไรไหมมันไม่มีนะครับมันยังไม่มีโทษอะไรคือไม่ได้มีโทษปรับหรือจำคุกอะไรไม่มีไม่เหมือนกับข้อ7ที่บอกถ้าสิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญไอ้นั้นต้องส่งคืนถ้าไม่ส่งคืนมีโทษปรับนะครับส่วนบัตรสมาชิกสามัญก็ไม่ต้องส่งคืนอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไปของบัตรสมาชิกสามัญกับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเนี่ยเราก็จะเห็นมุมต่างๆได้นะครับก็ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ